นมโอวัลติน ทาลาเล่ ทาลาล่า ดีมอลต์รวมผลไม้ คิดคิดรสส้ม คิดคิดรสสตรอเบอรี่ นมดีไลท์ คาปิบาเร่ โกโกซินี่ เมจิรสกาแฟ บาเลริน่า คาปูชิโน่ เมจิชาเขียว ลีลาลีลา เยลลี่รสมะม่วง เยลลี่รสองุ่น ลิ้นจี่ รสแอปเปิ้ล แมงกะพรุนสีเขียว นกแก้วมาโคสีแดง นมบีทาเก้นแคลเซียมสูง กัมมี่ตัว P กัมมี่ตัว S กัมมี่ตัว F กัมมี่ตัว D มะเขือเทศ มะนาว ผักกาดหอม พริก ไข่ดาว บวกแม็กกี้ มังคุด อ๋อ สีชมพู ฮัลโหล ฮัลโหล ซาลาเปียน ซาลาเปียน เรามากินกัน มือชี้ไปทางไหน เรามากินกัน ข้างในเป็นแบบนี้ กินทุกอย่างที่เป็นสีฟ้ากัน ไอติมสีฟ้า กี้ซูโม่สีฟ้า บอนบอนสีฟ้า ข้างในเป็นช็อกโกแลต เซี่ยงไฮ้สีฟ้า กินทุกอย่างที่เป็นสีแดงกัน สแน็คแจ็ค เม็ดอมโอวัลติน โอ้ ทิวลี่ทวิน โอ้ ช็อกโกแลต เซี่ยงไฮ้ กินทุกอย่างที่เป็นสีม่วงกัน ถังขยะสีม่วง เป็นเม็ดสีม่วง มันฝรั่ง ลูกอมสีม่วง ขนมซองป๊อกแป๊กสีม่วง ขนมโยโย่สีม่วง ข้างในเป็นแบบนี้ นี่เราจะไปตามล่าหาหมึกกรุบกันที่เซเว่นทุกคน ลุย ตอนที่เราจะไปเจอน้องหมาด้วย เรามาที่เซเว่นแรกว่าจะมีไหมนะ ไปดูทุกคน มีแค่รสเดียวทุกคน มีแค่รสเดียวทุกคน ไม่ได้ ไม่ผ่าน เดี๋ยวเราไปที่เซเว่นหน้า เซเว่นที่สองทุกคน มาดูกันว่าจะมีหรือเปล่า ลุย เฮ้ยทุกคน มี มี กรุบสี่สีสี่รสชาติ นั้นไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะทุกคน วันนี้เจอแล้ว เย้ ภารกิจสำเร็จ มากินหมึกกรุบสี่สีสี่รสชาติ รสน้ำจิ้มงา อร่อย รสก๋วยเตี๋ยวเรือ รสหม่าล่าสูตรดั้งเดิม รสหม่าล่าสูตรเผ็ด กินทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียน ดินสอ กรรไกร ไม้บรรทัด กระเป๋านักเรียน โค้กของจริง vs โค้กของปลอม โค้กโคลาลูกอม โค้กของจริง ไบเบิล เท โอ้ รอด กินทุกอย่างที่เป็นสีเหลืองกัน นมกล้วยสีเหลือง น้ำสับปะรดสีเหลือง ดีโด้ ขนมเค้กสีเหลือง จักสีเหลือง ลิปสติกกินได้ ทาด้วย ถังขยะโคโคล่า มันฝรั่งเซี่ยงไฮ้ ไมโลโอวัลติน เป็นก้อนเลย